จะเป็นปูเหรอ
ทางสนชท่าน เป็นวันที่จะให้ท่านนายกได้เห็นนะครับ เรามีอยู่ ทั้งหมด 5 งานนะครับใน 1 2 3 เกษตร มี แก่งานประติมากรรมพระเมรุมาศนั้น ทั้งหมดเสร็จไปแล้ว5 4 7 3
ตลอดจน ทุกคนนะครับที่อยู่งานในที่นี้ผมก็อยากจะใช้โอกาสนี้ในการขอบคุณทุกคนผมเดินเข้ามาเมื่อกี้ ผมรู้สึกภาคภูมิใจกับความเป็นไทยของเรานะครับที่เรามีศิลปะ นะครับที่ สวยงาม แล้วมันเป็นอัตลักษณ์ของประเทศไทยมายาวนานสิ่งเหล่านี้เราต้องช่วยกันรักษาไว้ก็เป็นที่น่ายินดีว่า มี หลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาครัฐ ภาคจิตอาสาหรือว่า บุคคลที่มีความรู้ความสามารถต่างๆก็ต่างทุกคนก็ต่างมาช่วยกันทำงานนี้นะครับเพื่อถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องภาคภูมิใจ ในความเป็นไทย และโดยเฉพาะยิ่งพวกพี่น้องจิตอาสาต่างๆทั้งหมดที่ทุกคนมาทำงานด้วยความตั้งมั่นตั้งใจ ที่จะทำงานสำเร็จอย่างสวยงามนะครับผมคงไม่กังวลอะไรเพราะทุกอย่างจะแล้วเสร็จตามเวลาที่กำหนดนะครับทั้งนี้ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของพวกเราทุกคนด้วยการรวมทั้งพลังความคิด การสร้างสรรค์และพลังในการทำงานทุกคนเหนื่อยยากแต่ไม่เคยบ่นไม่เคยว่าผมติดตามตลอดทุกวันนะครับ ก็เห็นความก้าวหน้าแล้วก็มีข่าวออกมาทางสื่อสิ่งพิมพ์ทุกวันนะครับก็อยากให้กำลังใจเท่านั้นเอง ก็ขอให้ทุกคนได้มีความภาคภูมิใจเป็นประวัติศาสตร์ของพวกเรานะครับที่จะทำกิจกรรมสำคัญนี้ถวาย ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ก็ที่ผ่านมาก็มีการพูดคุยหารือกันในคณะกรรมการอำนวยการนะครับ เวลาการชี้แจงต่างๆก็ขอให้ขอความภาคภูมิ ท่านรัฐมนตรีนะครับที่มา ให้คำแนะนำเพราะฉะนั้นมันก็ควรจะต้องมีการร่างไว้ให้พอดีกับเวลาที่มีอยู่ไม่งั้นเราเดี๋ยวพิธีกรก็ไปหาอะไรมาพูดแล้วบางทีมันก็ไม่ตรงไม่ถูกต้องถ้าเราคำนวณเวลาแล้วจะใช้คำพูดจากที่ ช่วงนี้15 นาทีช่วง10 นาทีมันก็จะมีสาระนะครับที่จะต่อเนื่องเชื่อมโยง งานนี้เป็นงานที่เป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยนะครับมีการถ่ายทอดมีการส่งไปต่างประเทศเยอะแยะทุกประเทศ เฝ้ารอนะครับเฝ้ารอ หลายประเทศอยากจะมาร่วมในต่างเหล่านี้เพราะว่า ได้พูดกับผมนะครับผู้แทนผู้นำต่างๆเหล่านี้ก็พูดกับผมว่า พระบาทสมเด็จไม่ใช่สำคัญต่อประเทศไทยอย่างเดียวสำคัญต่อคนทั้งโลกสำคัญต่อภูมิภาค ได้ทรงได้ทำอะไรไว้เพื่อมนุษยชาติมวลมนุษยชาติไว้เยอะแยะมากมายหลายประการโดยเฉพาะยิ่งปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์แห่งการพัฒนาต่างๆเยอะแยะวันนี้เรามาใช้ศาสตร์พระราชาไง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ ทำให้ประเทศไทยเป็นไทยอยู่ถึงเวลานี้ สถาบันพระมหากษัตริย์สำคัญที่สุดนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มีอย่างยาวนานเพื่อจะไปสู่สิ่งใหม่ๆทั้งหมด เราต้องอยู่บนพื้นฐานของประวัติศาสตร์ของเราถ้าเราไม่รู้ประวัติศาสตร์ของเรา เราจะไม่รู้ว่าเราจะรักประเทศของเราอย่างไรนะครับเราต้องรู้ความเป็นมาของเราอันนี้สมเด็จพระเจ้าบรมราชทรงรับสั่งไว้กับผมด้วยกับหลายๆท่านตรงนี้ด้วยได้ยินพร้อมกัน รับสั่งว่าถ้าคนไทยไม่รู้ประวัติศาสตร์ตัวเองก็ไม่รู้เรามาจากไหนแล้วไม่รู้จะรักประเทศไทยได้อย่างไร เพราะฉะนั้นคนใดก็ตามที่ไม่รักชาติ ก็แสดงว่าไม่ใช่คนไทยเอางี้ดีกว่า นะสื่อมาหลายคนเอาสักหน่อย ก็สิ่งที่ผมเป็นห่วงกันก็คือเราต้องเตรียมความพร้อมทุกอย่างแผนเผชิญเหตุต่างๆนะครับในกรณีที่ไม่ว่าจะไฟฟ้าไม่ว่าจะฝนไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความราบรื่นให้มากที่สุดแต่ผมคิดว่าโดยบุญญาพระบารมีต่างๆก็คงทำให้งานทุกอย่างผ่านไปด้วยความเรียบร้อยนะครับขอขอบคุณอีกครั้งด้วยใจจริง และขอบคุณแทนคนไทยทั้งประเทศรวมถึงทุกคนที่ทำงานอยู่ณที่นี้ หรือทำงานข้างนอกก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมเหล่านี้นะครับขอให้ทุกคน มีความสุขมีความภาคภูมิใจและประสบความสำเร็จในทุกๆประการนะครับขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
หลังจากอันนี้แล้ว ส่วน องค์ประธานก็คือจะใช้ ปูนเทส แล้วก็ส่วนที่จะสร้าง จะใช้สีปูนนี้ ตรงไป มี
เสร็จไปเยอะนะ
ตอนนี้ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวเชื่อม คือเราไม่ต้องการเย็บ เราเชื่อมซึ่งมันเป็น different design แต่ก็คือ
ใช้เครื่อง เย็บ
อพยพกันไม่ทัน
ลายนี่ เรา
แบบคุณกรเป็นคนบอก นี่คือลายต้นแบบที่เรา ลายต้นแบบที่เราออกแบบครับ จาก
ออกแบบ
แล้วก็มาต่อ
อันนี้วาดแล้วก็เป็น
วาด ใช้ตอกลายคือออกแบบ1 ต่อ 1เสร็จแล้วก็ไปตอกกับผ้าถุงย่นแล้วก็ทำแววที่จะเป็นตัวเป็น background ก็จะขึ้นมาเป็นลายแบบนี้ทั้งหมดทั้งภายในเป็นผ้าถุงย่นเจ้าพระบรมราชาที่เสด็จขึ้นประทับนะครับ
ขยับเปิดกว้างเลยครับ สื่อขยับเปิดกว้างเลยครับ
มีสีเทา ตรงนั้นก็เป็นตัวรองเพื่อให้สีทองนั้น
รับหมวก อ๋อรับหมวกตรงนี้รับหมวก
จะรับตัวหลังคา นะครับงาน แล้วก็ แต่งจริงๆตอนนี้สีเขียวก็เป็นสีแดง ล่าสุดก็จะเป็นซุ้มคูหา ตรงกลางของคูหาก็จะเป็นรูปข้อความ
วนหนึ่งรอบลงไปเลย
นี่ค่ะคนเรือเอกสำเภา นี่เป็นคนทำนักเรียน
แล้วพี่เผาหน้ามาจากไหนยะ หน้า ชอบกระจกว่ะ ดูหน้าทหารนะ
นี่เอามา
ของพึ่งแดงก็คืออันนี้ครับ ของพึ่งแดงก็คือ โอเค ได้มีศาลาลูกขุนสำหรับงานบริจาค
ด้วยนะ ขอให้ภูมิใจนะขอให้ภูมิใจ
นี่คือวิศวกรที่อยู่หน้างาน24ชั่วโมง เป็นข้าราชการกรมศิลปากร
ตัวไว้ดีนะ
เราเรียกว่าทีม คืออาคารบริการสำหรับบริการด้านต่างๆทีมก็จะต่อจาก ครับ ก็ที เราเรียกว่า นี่คือ ทัพเกษตรคือตัวที่กำหนดขอบเขต
เป็นแบบทัพเกษตร
ทัพเกษตรครับขอบเขต
ปริมณฑลของตรงนี้
ครับของตรงนี้ครับที่อยู่นอกทัพเกษตรคือนอกปริมณฑลของพระพายศที่สุด ครับพวกนี้จะเป็น
ทำเค้กทุเรียนให้ท่านด้วยนะคะ
ทุเรียน
เค้กทุเรียน
ก็มาฝึกงานก็ยังไม่จบ มีก็ทำงานแล้ว
ก็ยังมี ตอนนี้ตัก
อันนี้
ปี
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณครับ
บาล
ตัดสินนะ
ส่วนใหญ่สีที่จะเก็บรายละเอียด มีหมวดมี
จาก
เอาสีทองที่ดอกไม้ที่เข็มขัดครับ
ตรงไหนจ๊ะ ทำได้หมดเลย ไม่ส่วนใหญ่ไปนั่งแต่เขียนหนังสืออ่านหนังสือแล้วก็พูด มันสร้างสมาธินะบอก ทั้งไม่ค่อยรู้อะ จับผู้การจับอะไรไม่รู้มัน
นี่ก็มาเทศ
อันนี้เป็นเทวดา
ครับ นี่อะไรมาจากไหนเรา จากไหน ไม่ลำบากเลย บ้านว่าไม่กินมา โทรศัพท์ได้
อย่างเป็นชิ้น แล้วจากนั้นก็ มาหลอกในการเป็นเทวดา
จางมาแกะแบบ
ใช่
แล้วหล่อแล้ว
ได้ ในอย่างเทวดานี่32ชิ้นแล้วก็
แบบ
จะทำพิมพ์ก็ประมาณ3ชิ้น ก็จะได้ต่อ ให้ได้รวดเร็ว
คือนายก
เขียนคนเดียวเขียนด้วยเหรอ
เขาปั้นมาจาก
ได้ครับที่ไหนไม่อยู่ได้ ได้ครับ ได้ครับ
เราต้องทำตำหนิด้วยนะวันนี้องค์นี้มันยกมา
ไม่ใช่เสร็จ
ขออนุญาตนะครับ พร้อมนะครับ 1 2 3
ขอบคุณนะ จ้า จะไปแบ่ง นะครับสวัสดีทุกคน ใจเคยมาทีแล้ว ต้องเลยไปทอง นาทีได้คนเขียนแบบเหรอ
เขียนลวดลายที่จะไปต่อกระดาษต่อ
จบประกาศ
นี่เป็น
น้อยด้วย
ที่ท่านไป ราชภัฏไป
ลายอะไรครับ ด้วย
อันนี้ลายของอะไร
อันนี้เป็นของพระเมรุครับ
จินตนาการได้ด้วย จะอยู่ตรงไหน มีหลายตัว ที่ตอนที่ไหนจ๊ะ เดี๋ยวบอก จบมานานนะ ปีกว่าปีแล้วเป็นอาจารย์แล้วลูกศิษย์เยอะไหม ลูกศิษย์กี่ปีอะสอนมากี่ปีแล้ว แล้วโน่นเหรอจ๊ะ
ที่เป็นข้าราชการคน
อาจารย์ถามช่วยกัน
แล้วตรงนี้
จิตอาสา
ข้าราชการครับข้าราชการอันนี้จิตอาสาจิตอาสาที่
ผ่าหน้าพระเนียดไทยขวัญ
เขาเรียกอะไร
เป็นข้อความภายใน
เนี่ยตัวตรงนี้เรียกอะไร
อันนี้ซุ้มคูหาครับ
ซุ้มคูหา แต่แบบเท้าแขนทำนี้ป่ะ
มันจะเป็น
ชี้
อยู่ตรงนี้ครับท่านเป็นส่วน
ที่คนทำที่เยอะๆ
ตั้งแต่ผมจ้างอะไร
เสร็จหมดแล้วครับอันนี้คือตัวอย่าง
เอาคือพอทำเสร็จก็ต้องมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับ
แบบนี้เก็บไว้
เก็บไว้หมดครับครับผมความรู้
นี่เป็นเราไปเลย ระเบียนว่าไง
ก็
อันนี้การย่อขยายแบบนี้มันก็ตามสัดส่วนที่เราสร้างตรงโน้นเราขยายตรงนี้ ใช่ไหม
เท่าไหร่สูงเท่าไหร่
แต่ว่ามันมีสัดส่วนวิธีการว่าในการออกแบบพระเมรุมาศ
เขาเรียกอะไร
ส่วนนี้จะเป็นส่วนยอดแล้วก็ปักด้วยฉัตร
ชัด
ครับกับที่คุณธีรพัฒน์เขียนเมื่อกี้ครับว่าฉัตรตัวนี้ก็คืออนุสาวรีย์พระมหากษัตริย์นั้นคือพระนพดลมหาชัย ทีนี้ถามว่า สัดส่วนที่ เรียนเมื่อกี้ครับว่าถ้าเราไม่เข้าใจวิธีการวางของ
อืม
ตัวอาคารนั้นในสัดส่วนนี้ก็คือ2 ต่อ 3ความมั่นใจที่เคย มีประสบการณ์ ส่วนยอดเหมือนกันว่า ตัวนี้ปริมาณงานที่มากเมื่อยอดตรงนี้กับยอดถัดไปเนี่ยต้องมีความสัมพันธ์กันตัวอย่างเช่น ความกว้างของยอดอยู่ที่1ส่วน
อืม
ความสูงอยู่ที่2ส่วนตำแหน่ง
อืม
หอเปลื้องก็เช่นล่างก็เช่นเดียวกันจะกว้าง5เมตรสูงอยู่ที่7เมตร50นั่นคือ
มันก็ต้องไปสู่การออกแบบตั้งฐานรากอะไรขึ้นมาก่อนด้วยใช่ไหม
ต้องใช่
แต่ตรงนี้คือกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้วว่า2 3อะไรก็ว่า
ครับ
ข้างล่างก็ต้องไปสร้างให้นี่มา2 3ข้อ
เมื่อได้ตรงนั้นเสร็จก็อย่างที่บอกมาสู่การ ทำรายละเอียด
เอาไปดูอยู่แล้วใช่ไหม เบาหวานเหรอเบาน้ำตาลเยอะไหม ก็ขึ้นอยู่
นี้เด็กได้เลย
แล้วทานอาหารที่มัน มีน้ำตาล มันมีข้าวอะไรพันธุ์ใหม่อะที่มันน้ำตาลน้อยอะ ทานข้าวพันธุ์อะไรกข ที่ผลิตขึ้นมานั่นคือวางกำลัง เบาหวานแก้โรคเบาหวานแก้โรคอะไร เป็นข้าว พันธุ์ใหม่ แล้วเราจะเป็นข้าวที่ข้าวสุขภาพแล้วแก้ เรา เผื่อนะไม่มีก็
ครับผมเรียบร้อยครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
ได้
พร้อมนะครับ 1 2 3 1 2 3